สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Friend on Toys นะคะ Toys มี S ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องนะคะ เนื้อหาหลักนะคะ ก็คือการรีวิวของเล่นเด็กและของสะสมของผู้ใหญ่นะคะ ใครที่ชื่นชอบหุ่นเกมส์ รถยนต์ ตัวต่อ Lego Set Limited Edition นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตใหญ่เซตเล็กนะคะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เราจะมีมาให้ชมกันมากมายเลยละค่ะ ส่วนในอนาคตอันใกล้นะคะ เราก็จะมีรีวิวเซตต่างๆนะคะ รวมถึงของเล่นหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นของ Play Arts Kai นะคะ หรือว่าตัวต่อ Lego Playmobil หรือเป็นตัวต่อที่เป็นแถบแม่เหล็กนะคะ ที่เด็กๆชอบเล่นกันนะคะ สำหรับโปรเจกต์แรกนะคะ เราก็จะเริ่มกันเลยค่ะ โดยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตามหาชุดต่อ Lego Harry Potter ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ หายากมากค่ะ แล้วก็ยกเลิกการผลิตไปแล้วค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะ เราก็จะรีวิว lego นะคะ เซตต่างๆ ที่มีเจ้าตัวฟิกเกอร์นะคะ ก็คือตัวหุ่นตัวเล็กของ lego นะคะ เป็นสีทองค่ะ ซึ่งออกแบบมานะคะ เฉพาะฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Lego Harry Potter เท่านั้นนะคะ และแต่ละชุดนะคะ ก็สามารถนำมาประกอบเชื่อมต่อกันเป็นปราสาทฮอกวอตส์ได้นะคะ ค่ะรายชื่อเซตนะคะ ตามโปรเจกต์ของเราก่อนนะคะ ที่เราจะตามหาก็จะมีตามนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นคลิปเปิดตัวคลิปแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ นี่เลยค่ะ เป็น Lego Harry Potter นะคะ ชุดแรกนะคะ ชุดครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Hogwarts นะคะ ชื่อชุดว่าความผิดพลาดของน้ำยาสับปะรดนะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ มีชื่อว่า Hogwarts Polyjuice Potion Mistake ค่ะ ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ ออกวางขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีที่เราได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะ ในกล่องนะคะจะมีทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ และมีเจ้าตัวมินิฟิกเกอร์ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ที่พิเศษที่สุดนะคะ ก็คือตัว Harry Potter สีทอง หนึ่ง ตัวนะคะ ซึ่งทำออกมานะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ ของ ซีรีส์นะคะ ยี่สิบ ปี ฉลอง ยี่สิบ ปีนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นปีครบรอบ ยี่สิบ ปี ที่ lego นะคะ ได้เปิดตัว ซีรีส์ Harry Potter ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงที่หนังของ Harry Potter นะคะ The Philosopher's Stone นะคะ หรือภาษาไทยนะคะ ชื่อว่าศิลาอาถรรพ์นะคะ เข้าฉายพอดีค่ะ ทำให้ lego นะคะ ร่วมมือกับ Warner Brothers นะคะ ออกชุดของเล่นนะคะ ตามเนื้อเรื่องตรงกับในหนังค่ะ และเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ lego ก็เลยทำเจ้าตัว มินิฟิกเกอร์สีทองพิเศษนะคะ เป็น Limited Edition นะคะ ออกมาในหลายๆชุดนะคะ คิดว่ารู้สึกจะมีเท่าที่ทราบนะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ เราจะมาตามหากันทั้งหมดนะคะ และมาดูกันนะคะ ช่วยกันลุ้นไปด้วยค่ะว่าเฟยจะตามหาได้ครบทุกตัวหรือเปล่านะคะ โดยเจ้าตัวฟิกเกอร์สีทองนี้นะคะ ไม่มีขาแยกค่ะ ก็จะมาพร้อมกับชุดนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ก็จะมี เอ่อ ขายแยกนะคะ ตามร้านค้าออนไลน์นะคะ โดยผู้ที่เคยซื้อชุดก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะแยกตัวนี้ออกมานะคะ และก็เอามาขายในราคาที่ค่อนข้างแพงขึ้นนะคะ อย่างชุดนี้นะคะ ราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ตอนที่เปิดตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ส่วนเจ้าตัวฟิกเกอร์นะคะ ของ Harry Potter นะคะ ที่เคยเห็นนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ ยังไงถ้าใครอยากจะลองสะสมนะคะ โดยตรงก็คือตรงไปที่เจ้าตัวฟิกเกอร์สีทองเลย ก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าจะซื้อจากเจ้าไหนได้นะคะ ที่ราคาถูกที่สุดนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วต้องการที่จะลองเอาชุดต่างๆมาเชื่อมต่อเป็นปราสาทฮอกวอตส์ด้วยค่ะ แล้วก็ถือว่าฟิกเกอร์แต่ละตัวก็ได้มาเป็นของแถมเป็นของสะสมเพิ่มเติมค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ชุด Harry Potter ชุดนี้นะคะ มาจากในเรื่องของ Harry Potter นะคะ The Chamber of Secrets ห้องแห่งความลับค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูนะคะ ลูกเล่นนะคะ ขอสรุปฉากนะคะ ที่อ้างอิงนะคะ แล้วก็ติดตามกันแบบอินๆเลยนะคะ เล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ เนื้อเรื่องนะคะของ Harry Potter ภาค สอง ห้องแห่งความลับนะคะ ช่วงนั้นนะคะที่ Hogwarts นะคะ ทุกคนว้าวุ่นกันวุ่นวายกันมากค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์มีการกรีดผนังนะคะ และคนทั้งสัตว์นะคะ ถูกสาปให้เป็นหินค่ะ ทำให้ทั้งโรงเรียนนะคะ เลื่องลือกันค่ะ เรื่องห้องแห่งความลับ และใครคือผู้สืบทอดสลิธีรินนะคะ แฮร์รี่กับรอนนะคะ ก็เลยสงสัยเดรโก มัลฟอยนะคะ ว่าอาจจะรู้อะไรบางอย่างค่ะ เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยเสนอแผนขึ้นมาว่าเราจะทำน้ำยาสับปะรดค่ะ ก็คือ Polyjuice Potion นะคะ โดยเจอสูตรนะคะในหนังสือที่ได้มาจากห้องสมุดส่วนจำกัดนะคะ เพื่อปลอมตัวเป็นเพื่อนสนิทของ Draco Malfoy นะคะ ก็คือ Crabbe กับ Goyle นะคะ และแอบถามในห้องนั่งเล่นนะคะ ที่บ้านสลิธีรินนะคะ เผื่อว่าจะได้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ทั้งสามคนนะคะ ใช้ห้องน้ำของไมเทอร์จอมคร่ำครวญนะคะ เป็นฐานลับตั้งหม้อยานะคะ และก็ปรุงยาเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามานะคะ น้ำยานะคะต้องบ่มนานหลายสัปดาห์มากเลยนะคะ ระหว่างนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ควบคุมขั้นตอนละเอียดมากเลยค่ะ ส่วนแฮร์รี่กับรอนนะคะ หลอกเอาเส้นผมของแครบกับกอยนะคะ ในเวอร์ชั่นของหนังนะคะ ก็จะหลอกให้กินขนมนะคะ ทำให้สลบไป จากนั้นก็ดึงผมออกไปค่ะ ส่วนเฮอร์ไมโอนี่นะคะ ก็ได้เส้นขนมาเหมือนกันค่ะ จากชุดคลุมของมิลลิเซนต์ บัลสโตรกนะคะ ที่ดวลกันในคลับดวลคาถาค่ะ เธอเชื่อว่าผมเนี่ยนะคะ เป็นผมของมิลลิเซนต์ค่ะ ก็เลยนำทั้งหมดนะคะ มาผสมกัน และทั้งสามคนก็ยก น้ำยาสับปะรดดื่มขึ้นพร้อมกันค่ะ ผลก็คือแฮร์รี่กับรอนนะคะ แปลงร่างเป็นแครบกับกอยได้เป๊ะเลยค่ะ แต่เฮอร์ไมโอนี่นะคะ หน้านะคะ เริ่มเป็นขนหูยาวปลายแหลมเป็นหน้าแมวค่ะ เธอก็เลยรู้นะคะว่าสิ่งที่เธอหยิบมานะคะ ไม่ใช่ผมคนค่ะ แต่เป็นขนแมวนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำยาสับปะรดนะคะ ใช้กับมนุษย์เท่านั้นค่ะ พอผสมกับขนสัตว์นะคะ ก็จึงทำให้เธอกลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมว เธอก็จึงต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำก่อนค่ะ และหลังจากนั้นก็ต้องไปห้องพยาบาลค่ะ ส่วนแฮร์รี่กับรอนนะคะ ในร่างของแครบกับกอยนะคะ ก็แอบย่องเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นของสลิธีรินนะคะ และนั่งคุยกับเดรโกมัลฟอยนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็ไม่รู้ค่ะว่าใครคือทายาทของสลิธีรินที่แท้จริงนะคะ แต่เดรโก คุยโมโอ้อวดถึงข่าวลือเก่าๆนะคะ พอยาหมดฤทธิ์นะคะ ทั้งคู่ก็รีบหนีกลับไปค่ะ ส่วนเฮอร์ไมโอนี่นะคะ ก็พักฟื้นนะคะ จนกลับมาสภาพปกติได้ในภายหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ และเฮอร์ไมโอนี่นะคะ ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่าเธอแปลงร่างเป็นครึ่งคนครึ่งแมวค่ะ แต่ก็น่ารักเหมือนกันเลยนะคะ ดูจากเจ้าตัวหุ่นที่สลับหัวตรงนี้นะคะ และนี่ค่ะคือแฮร์รี่สีทองนะคะ สุดพิเศษของเราที่เราเริ่มตามหาค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ตัวแรกค่ะ โอ้ ตอนนี้นะคะเรากำลังต่อรอนนะคะ ให้แปลงร่างเป็นแครบแล้วค่ะ ส่วนแฮร์รี่นะคะก็กลายร่างเป็นกอยค่ะ ตรงห้องน้ำฮอกวอตส์ค่ะ นี่คือก๊อกน้ำที่ซ่อนทางลับค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะซูมกล้องให้ดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ ตัวละครนะคะ ห้องน้ำฮอกวอตส์นะคะ พร้อมกับทางลับของใต้ซิงค์นะคะ และก็มีนี่นะคะ ห้องลับใต้ซิงค์นะคะ และก็มีมินิฟิกเกอร์ครบนะคะ ทั้ง สี่ ตัวนะคะ ก็คือ Harry Potter นะคะ รอน วิสลีย์นะคะเฮอร์ไมโอนี่นะคะทองตัวนี้นะคะ
และก็แฮร์รี่พอตเตอร์สี
โอ้ แล้วทองไม่น่าจะลอกด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ ยี่สิบ ปีค่ะ เพราะว่าทาง lego นะคะ ก็จะมีผลิตเซตอื่นๆนะคะ ที่มีตัวเจ้าตัวมินิฟิกเกอร์นะคะ สีทองเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้เป็นตัวพิเศษที่เป็นฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีเหมือนของ Harry Potter นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ของ Star Wars ก็จะมีบางตัวนะคะ ที่เป็นสีทองนะคะ แต่ว่าเราตามหาโปรเจกต์นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มรีวิวกันนะคะ เซตนี้เป็นเซตเล็กนะคะ เราเริ่มจากเซตตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนตัว Hermione นะคะ ก็จะมีเป็นเวอร์ชันอย่างนี้นะคะ สามารถถอดผมของ Hermione ออกนะคะ และก็ใส่เป็นหัวแมวค่ะ Hermione นะคะ ก็จะมีปริ้นออกมานะคะ พิมพ์ลายออกมาเป็นหน้ามีสองแบบนะคะ ก็คือหน้าแบบตกใจนะคะ แล้วเราก็ใส่ ก็คือเล่นได้หลากหลายค่ะ และก็เป็นหน้ายิ้มนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นตัวซีรีส์สั้นๆนะคะของ Harry Potter นะคะ ก็สามารถสลับได้นะคะ ว่าจะใช้หน้าตรงไหนนะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรอนนะคะ รอนนี้ก็เหมือนกันค่ะ พิมพ์ลายมีสองหน้านะคะ เรากลับหน้ามาเป็นตรงนี้นะคะ หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าของ Crabbe ค่ะ Crabbe ใช้ผมทรงนี้ค่ะ นี่คือตอนแปลงร่างแล้วนะคะ ส่วน Harry Potter นะคะ ก็จะกลายร่างเป็นกอยนะคะ แล้วก็มีพิมพ์ลายสองหน้านะคะ ส่วนหน้าที่ใส่แว่นนะคะ คือ Harry Potter ต้นฉบับเลยค่ะ นี่ค่ะ Harry Potter ผมจะเป็นสีดำเข้มนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดนะคะ สองเวอร์ชันนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหน้าที่หมุนสลับด้านกันได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ตัวพระเอกของเรานะคะ ก็คือ Harry Potter ตัวสีทองนี่ค่ะ คือรุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ Lego Harry Potter เหมือนเวอร์ชั่นของทองคำเปลว <laughs> แต่ไม่ต้องจุดธูปนะคะ ทองไม่ลอกค่ะ โอเคค่ะ ตัวแฟน lego นะคะ สะสมกันค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ มีแท่นโชว์นะคะ พร้อมกับป้ายนะคะ เขียนด้านหลังนะคะว่า ยี่สิบ ปีนะคะ Anniversary ค่ะ เขียนว่า twenty years Lego Harry Potter ค่ะ ส่วนตัวของ Harry Potter นะคะ สีทองนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของหัวนะคะ ไม่มีพิมพ์ลายสองด้านนะคะ ก็จะใช้แค่ด้านเดียวค่ะ ค่ะบอกเลยนะคะว่าบางคนนะคะ ซื้อเซตนี้นะคะ เพื่อตัวทองนะคะ ตัวมินิฟิกเกอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็เหมือนบางคนที่เขาซื้อเค้กนะคะ ก็เพราะว่าอยากกินเชอร์รี่บนหน้าเค้กค่ะ หรือว่าเวลาที่เราทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็อยากจะทานลูกชิ้น แต่ว่าส่วนใหญ่จะทานตอนสุดท้ายนะคะ อาจจะแปลกไปนิดนึง ค่ะ สรุปเซตนี้นะคะ ฉากทั้งหมดนะคะ ของเซตนี้นะคะ เกิดในห้องน้ำของ ไมเทอร์ นะคะ ตัวโมเดลนะคะ ก็จะมีทั้งอ่างล้างมือ มีก๊อกน้ำนะคะ แบบ Secret นะคะ มีทางลับนะคะ แล้วก็สามารถลงไปสู่ห้องแห่งความลับค่ะ ฝาห้องน้ำเปิดปิดได้นะคะ เหมือนในหนังเป๊ะเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฝาห้องน้ำสามารถเปิดปิดได้ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ สามารถนำเฮอร์ไมโอนี่ไปนั่งในห้องน้ำได้ แต่อาจจะต้องเอาไม้กายสิทธิ์ออกนะคะ แล้วก็ปิด ปิดประตูค่ะ ปิดแล้ว <laughs> ค่ะ แผงอ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้พอพลิกออกมาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นทางลับลงข้างล่างได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันตรงนี้นะคะ ทางลับนะคะ ที่เปิดด้านล่าง เปิดตรงนี้ออกมานะคะ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ และเซตหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากว่าเป็นตัว Harry Potter นะคะ Harry Potter นะคะ เราจะต้องเอาตัวไม้กายสิทธิ์ออกก่อนนะคะ หากตกลงไปนะคะ ก็คือตกลงไปเป็นช่องลับนี้เลยนะคะ ตกไปได้ทั้งตัวเลยค่ะ ตกไปอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปรวมกับส่วนอื่นของปราสาทนะคะ เราก็จะหล่นไปอยู่ห้องถัดไป ซึ่ง part หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เรามาดูกันว่าหล่นไปที่ห้องไหนนะคะ ที่ทางไอเดียเราคิดว่าน่าจะเชื่อมต่อกันแล้วน่าจะเหมาะสมนะคะ เหมือนกับในเนื้อเรื่องเป๊ะเลยค่ะ โดยเราสามารถนำเซตนี้นะคะ เจ้าตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ ห้องนี้นะคะ ไปเชื่อมต่อกับ ห้องอื่นๆนะคะ ของปราสาทฮอกวอตส์นะคะ และเดี๋ยวเซตหน้านะคะ เราจะมาทดลองกันนะคะ ว่าจะเชื่อมต่อกันยังไงนะคะ ค่ะสรุปแล้วนะคะ เราก็ได้เริ่มนะคะ โปรเจกต์แรกนะคะ ด้วยเซตของที่เป็น Harry Potter นะคะ โดยในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีแผ่น Wizard Card นะคะ สีม่วงนะคะ ให้สะสมนะคะ โดยจะเป็นการ random สุ่มมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าเราได้ตัวไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็จะซ้ำไหมนะคะ ก็สำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะได้สอง สองแผ่นนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเซตหน้าเราจะสะสมกันเพิ่มต่อไปได้กี่ กี่ชิ้นนะคะ สำหรับตัว Wizard Card นะคะ สีม่วงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับข้อดีนะคะ ของเซตนี้นะคะ เรามาสรุปกันสั้นๆนะคะ ข้อดีนะคือก็คือขนาดกระทัดรัดเล่นง่ายนะคะ มีมินิฟิกเกอร์สีทองนะคะ เฉพาะของเซตนี้นะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์เยอะมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวพิเศษนะคะ ที่เป็นสีทองนะคะ มีค่ามากเลยนะคะ ในตลาดนะคะ ราคานี้ก็คือขึ้นสูงเลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ เล่นสนุกค่ะ ต่อไม่ยากนะคะ เหมาะทั้งมือใหม่นะคะ แล้วก็แฟนๆของ lego นะคะ มีเพียงแค่ สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ สำหรับการเริ่มต้นเล่น lego ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ สามารถฝึกได้นะคะ กับว่าความอดทนสามารถไปต่อเซตต่อๆไปได้หรือเปล่าค่ะ ค่ะ ส่วน detail นะคะ มีครบเลยนะคะ ทั้งอ่างล้างมือหมุนได้ค่ะ ฝาห้องน้ำเปิดปิดได้นะคะ และเซตนี้นะคะ ต่อได้หลายแบบนะคะ โดยนำไปต่อเข้ากับฮอกวอตส์นะคะ ปราสาทฮอกวอตส์นะคะ ส่วนอื่นๆของเซตอื่นๆได้นะคะ เหมือนกับสร้างจักรวาลเวทมนต์บนโต๊ะเราเองนะคะ และก็สามารถปรับได้ตามใจชอบ เดี๋ยวเราจะมาให้ชมในเทปหน้านะคะว่าการเชื่อมต่อทำยังไงกันบ้างค่ะ แต่มีข้อคำนึงนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ จำนวนชิ้นนะคะ มีไม่เยอะมากค่ะ ก็คือเพียงแค่ สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ หากซื้อแค่เซตเดียวนะคะ อาจจะเล่นซ้ำได้ไม่นานนะคะ และราคามือสองปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันค่อนข้างสูงค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ คิดยังไงกับชุดนี้บ้างคะ คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าชุด lego ที่คุณชอบและคุณอยากติดตามมากที่สุดนะคะ คือเซตไหนนะคะ และที่คุณเคยต่อคือเซตไหนบ้างนะคะ แล้วมีประสบการณ์นะคะในการต่อแล้วหาชิ้นส่วนไม่เจอบ้างไหมคะ ตรงนี้นะคะ คนที่ต่อ lego เท่านั้นถึงจะเข้าใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังคิดว่า lego นะคะ คือของเล่นเด็กนะคะ ลองให้โอกาสชุดนี้นะคะ ได้เข้ามาเป็นเครื่องประดับของประดับในบ้านดูนะคะ เพราะว่าการต่อ lego นะคะ ก็เหมือนกับเครื่องย้อนเวลาไปยังวัยเด็กนะคะ เพียงแค่ต่างกันตรงที่ว่าเราใช้กระเป๋าเงินของผู้ใหญ่ค่ะ คือของเราเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากสะสม lego นะคะ Harry Potter รุ่นพิเศษนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากค่ะ แล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันในเทปหน้านะคะ ว่าเราจะตามล่าหาตัวต่อไปคือตัวอะไรค่ะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Little Friend on Toys ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่นะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสนุกๆแบบนี้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เพราะเรามีเซอร์ไพรส์แล้วก็รีวิวสนุกๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย